สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เปิดตัวด้วย skin ของเสี่ยวไป๋นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรม skin นั่นเองนะ เป็นวงล้อนะคะทุกคนบอกเลยว่ารอบนี้ยากกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง เพราะว่า ตู้ครั้งนี้นะคะ มันไม่มีจำกัดค่ะทุกคนเห็นไหม ช่องตั๋วม่วง แล้วก็ช่องใดๆต่างๆ ตรงนี้ มันไม่มีจำกัดแล้วนะทุกคนก็คือมีสิทธิ์ลงอยู่ตรงนั้นอะ ไม่แจ็คพอตน้องสักที นะ แต่มันมีการันตีนะคะทุกคนการันตีอยู่ที่ 89 เหมือนเดิมอ่ะของอันนี้น่าเอามากๆกระดูก คือต้องได้อะถ้าไม่ได้ skin ก็ควรได้อันเนี้ยไม่ได้ก็ต้องได้ทั้งสองอันนั่นแหละทั้ง skin และกระดูกด้วยคือ คุ้มค่าจริงๆถ้าหากว่าได้มาหรือถ้าใครงบพอมากๆนะคะก็เปิดไปถึง100ครั้งก็ได้แต่บอกตรงๆเลยนะว่า เราไปไม่น่าถึง100อะถ้าดูกิจกรรมอีกทีก่อนอาจจะดูกิจกรรมดูอันดับที่เราได้ที่เราถึงนะคะว่าแบบเอ้ยเราจะได้เหรียญพอหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะว่ากิจกรรมในครั้งนี้ มีอะไรยังไงบ้าง นี่ ชุดน่ารักจัดๆอ่ะ โอ้โห น้องโคตรสวยสวยอะไรขนาดนี้คะคุณน้อง เฮ้ยสวยมากอะไรยิ่งกับ background คือสวยไปหมดอ่ะฉันเพื่อนเวอร์อีกแล้วอ่ะเริ่มที่อันแรกค่ะ อันแรกเป็นเนื้อเรื่องนะคะไต่เนื้อเรื่องปกติเลยมี7วันปกติแล้วเกมอ่ะมันจะต้องเปิดเนื้อเรื่องหลักก่อนหุย ชุดนี้ก็น่ารักเธอมันต้องมาในราคา 2,200 แน่นอนมันต้องมาในราคาแบบกรุบกริบอะเอ้ยหรือว่า นาลีเป็น skin 18,000แล้วเสี่ยวไป๋เป็น skin 2,200 ตั้งเป้าตรงนี้ไว้ก่อนเราว่าน่าจะใช่ นาดีฉันอาจจะแบบ ล่ำลาน้องเขาแล้วจริงๆไปไม่ถึงอ่ะก็ปกติมันจะเปิด อะไรนะเขาเรียกปฐมบทปะ เออปฐมบทอันเนี้ยเนี่ยอารัมภบทอันเนี้ยก่อน2วันแล้วถึงค่อยเริ่มเปิดอันที่1ถูกไหมแต่เกมน่าจะบั๊กหรือใดๆแล้วแต่ตอนกลางวันมันเข้าไม่ได้วันนี้ตอนเย็นเข้าได้เข้าได้2อันเลยนะคะก็ดำเนินเรื่องกันไปเลยทำ quest อันนี้อันที่2ตีบอสเดี๋ยวมาลองดูกันว่าตีบอสมันตียังไงหุ้ยชุดน่ารักมากเลยอะแก อ่ะเดี๋ยวเรื่องตีบอสนะคะมาลองดูกันว่าเขาใช้ทีมไหนอะไรยังไงกันบ้าง เนี่ย เหรียญเนี้ยเผื่อนะคะว่าเอ้ยเราเก็บวันสุดท้ายแล้วก็ไปเปิดตู้ทีเดียวว่ามันจะได้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้าง โอ้ยแล้วก็ชอกช้ำใจกับอันเนี้ยกรอบเฟรมสวยมากซึ่งเมื่อก่อนมันได้ติด top 100ก็ได้แล้วโอ้โหปัจจุบัน ปัจจุบัน 11 ถึง 20 11 ถึง 20 นะทุกคน สู้ๆ ใครที่ยังอยู่จนทุกวันนี้ก็ มันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ เพราะเราแบบเล่นมาเรื่อยๆอะเนาะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้ติด 20 หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เขตก็น่ากลัวซะเหลือเกิน อะ เดี๋ยวเรื่องของทีมอะไรยังไงเดี๋ยววาร์ปไปดูกันอีกทีเลยค่ะ ก็สำหรับวันแรกนะคะทุกคน เอาแค่บอสอะตายเท่านั้นแล้วพอนะคะ เรื่องของอันดับไม่ต้องซีเรียสกันเลย เพราะว่าอันดับอะมันคำนึงถึงแค่ว่าใครตื่นมาเล่นก่อนได้สิ่งนั้นก่อนก็คือจะได้ที่1 เช่นคนคนนี้นะคะ เขาเล่น one turn kill ได้คนแรกเขาก็จะได้ขึ้นที่1 ใครทำต่อจากเขาได้ก็จะได้ไวขึ้นไวขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเวลานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย มันก็ตามสภาพไป นะ แต่ว่า เบื้องต้นเนี่ย มันจะได้คะแนนเต็มที่อ่ะคือ 210 ก่อน ถ้าเราไม่กดเลือก4อันนี้ มันจะได้คะแนนเต็มแค่ 210 แต่ถ้าเราอยากได้เพิ่ม เราก็กดหมดเลย แต่บอสก็จะเก่งขึ้น จะ speed สูงขึ้นอะไรแบบนี้ ซึ่งไอ้ speed เนี่ยคือตัวปัญหา เดี๋ยวให้ดูมันตัวปัญหายังไงนะคะ ทีมนี้เป็นทีมคล้ายๆทีมตีกระดูกธรรมดานะ แต่มีการเปลี่ยนวงแหวนนิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยบอกนะ ให้ดูที่แถบข้างๆตรงนี้ก่อน บอสสีแดงเนี่ยมันมาก่อนเรา เห็นปะ เนี่ยคือปัญหาทำให้เราอะเสีย turn โดยใช่เหตุ บอสเขาได้เล่น มันก็เลยเสีย turn ตรงนี้ไป เนี่ยกว่าเราจะได้เล่นมันก็เสีย turn ไปเยอะแล้ว คราวเนี้ยสำคัญเลยคือแหวนของน้องมังกรให้เป็นแหวนรูปนี้แล้วดึงเสือ แล้วทุกตัวมันจะปล่อยฟรีของมันเอง ก็เท่ากับว่าน้องมังกรขาวเล่นแค่ตัวเดียว คราวนี้เราจะบอกว่า อันนี้มันอยู่ที่ damage ของเสือทุกคนเลยนะ ว่า damage ของเสือใครแรงแค่ไหน อ่ะ เท่านี้เลย เนี่ย นี่ก็คือคะแนนที่ได้ เนี่ยแม้บวก 20 ข้างหลัง ทีเนี้ย เมื่อกี้เราใช้ turn หลาย turn ใช่ปะ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่า เฮ้ย เรา turn เดียวอ่ะ จะทำยังไง สำคัญเลยนะคะ คือ speed ของมังกรขาวที่แถบเมื่อกี้เราให้ดูข้างๆอ่ะ อย่าให้บอสได้เล่น น้องมังกรขาวต้องได้เล่นคนแรก เดี๋ยวเรามาลองค่อยๆปรับไปพร้อมๆกันดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เราได้ทำการลองทดลองของเราไปแล้วเบื้องต้นนะ แต่เรายังไม่ได้ลองว่าถ้า น้อง speed มีเท่านี้จริงๆ แล้วเราแก้แบบ แก้ต้นเหตุเลยอะ คือ เอาน้องเซียงเซียงมาใส่เลย ซึ่งเราอะส่วนตัวจะใส่แทนโส7นะคะ เพราะว่าโส7อะดาวเราน้อย น่าจะทำ damage ได้น้อยกว่าปีปิตง เท่านั้นเอง เราก็เลยใส่แทนโส7นะ ใครก็ต้องลองปรับเปลี่ยนกันเองนะคะ ว่าเป็นยังไง เซียงเซียงสำคัญแค่แหวน2เลยนะ เท่านี้เลย อันอื่นจะใส่อะไรก็ได้ ใส่อะไรก็ได้แต่สำคัญคือแหวน2แล้วก็เพิ่มแต้มเป็น speed เอาให้มันแบบเร็วที่สุด สมมติว่าทีมเราน้องมังกรขาวเนี่ย สมมติไม่มีแหวน speed สมมตินะ สมมติแหวน speed มีแค่เนี้ย แค่3วง แล้วก็แหวน5แหวน6ไม่มีด้วย มาลองดูว่ามันพอไหวไหม นี่306นะคะ เดี๋ยวมาลองดูกัน นี่นะ เปลี่ยนเป็นหน้าตาทีมนี้แทนนะ ป่ะ เผื่อใคร speed เท่าเราจะได้เห็น 306 ก็ได้แล้ว 306 ก็ได้แล้วทุกคน ดึงเสือเนี่ยน้องได้เล่นคนแรกเลยบอสไม่เสียเลยเห็นปะ แล้วมันก็ปล่อยฟรี คือ skill ของมังกรขาวดึงมาปุ๊บเนี่ยทุกตัวจะได้เล่นฟรีหมดเลย แบบนี้ แล้วเสือมันปล่อยยาวอยู่แล้ว ถ้าหากว่ามันคิวได้มันก็ไปเรื่อยๆของมัน เท่านี้แหละ จบเนี่ยคือ one turn kill ทุกคน อ่ะ เพิ่มให้ ถ้าสมมุติไม่มีเลยค่ะ พี่ หนูไม่มีแหวน speed ให้น้องเลย อ่ะ ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น มันจะสุดๆแค่ไหน ลองสิ ไหน อ่ะ ลองแบบสุดๆเลยนะ 252 ลองดู มันจะได้ไหม หายไป50เลยนะ หายไป50เลยนะ
我将以瀚海之力。
ชัดเลย โดนแซงจ้า แล้วก็ยังโดนแซงต่อไป เหมือนมัน <laughs> ค่อยๆเรียงแถวกันมาทีละคนแบบแย่งกันออกมา โอเค จากการ test ของเราเองแล้วนะคะทุกคน น้องมังกรขาวถ้าลงคู่กันกับเซียงเซียง speed ของมังกรจะต้องอยู่ที่ 306 ประมาณใส่ speed เต็มเนี่ย 3 วง แล้วก็กระดูกวิญญาณขาสองข้างจะต้องเป็น มีผลของ speed ด้วยนะ เท่านี้จะได้ประมาณ 306 อะ ไปลองปรับกันดูอยู่ที่ประมาณเนี้ย โอเคได้ลงคู่กับเซียงเซียงเราได้เล่นก่อน แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้เซียงเซียง เอาเป็นแบบความเร็วของมังกรตัวเดียวเลย จะต้องความเร็วอยู่ที่ 350 ขึ้นไปนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ เราไม่แน่ใจว่า 345 จะได้หรือเปล่า แต่ส่วนตัวที่เราลองปรับเองของเราแล้วอะ เราได้เต็มที่ 336 ก็ยังไปไม่ถึง ก็ยังไม่ได้เล่นคนแรกอยู่ดี ฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่า 340 350 เอ้ย 340 345 จะได้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ 350 คนนั้นทำได้ ฉะนั้นถ้าใคร ไปไม่ถึงเอาเสียงลงคู่กัน แค่นั้นละค่ะ โอเค มาเรื่องของวงแหวนกันนะ วงแหวนของน้องมังกร อันนี้จะเป็นดอกดอกกิเลนดอกนะคะ สำคัญคือแหวน4ใส่ดอกบัวนี้นะ เอาไว้ดึงเพื่อน แล้วก็พวกนี้ก็ใส่พวกยัด damage 2 turn แรก 3 turn แรกเข้าไปนะ เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย 2 turn แรกของเพื่อน แล้วก็เซียงเซียงกิเลนดอกดอกดอกสำคัญคือแหวน2สายดอกบัวนะคะ เริ่มมาปุ๊บจะเป็นนกบินพึบอย่างเงี้ย ปอไซซีเป็นงูมุมมุมงู แล้วก็อันนี้ งูเนตรมายาจะใส่ปอไซซีหรือว่าใส่ปีปิตงก็ได้ เผื่อติดเนตรมายาก็จะได้ทำ damage ได้มากยิ่งขึ้นนะ ต่อไปเป็น ม้าน้ำ กิเลนกิเลนดอกดอก แล้วก็กระเรียน ถ้าทีมใครรู้สึกว่า damage ยังไม่ได้ ลองเอากระเรียนอะไปใส่น้องมังกรแทนนะ เพราะว่าน้องมังกรเป็นตัวดึงให้เสือออกไปตี ฉะนั้นอาจจะช่วย อาจจะมีสิทธิ์ช่วยได้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมีผลหรือเปล่า มโนเอง <laughs> ปีปิตงเป็นงูมุมมุมมุมนะคะ แล้วก็สองอันนี้สลับกระเป๋าเอานะ เสือ เป็นนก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  ซึ่งจะบอกก่อนว่าแหวน2สำคัญตรงที่ถ้าใคร damage น้อย damage เสือมีไม่มาก ให้ใช้แหวน2เป็นนก เพราะว่าเริ่มมาเสือจะเป็นร่างม่วงเลยทันที ร่างม่วงเนี่ยมันจะ damage แรงกว่าร่างเหลือง ฉะนั้นเริ่มมาก็ให้เป็นร่างม่วงไปเลย ไม่ต้องแปลงร่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องมังกรขาวเขาจะดึงแล้วก็ออกไป skill กันเอง เท่านี้แหละวงแหวนและทุกๆอย่างเรื่องของทีม ก็ไปลองปรับใช้ลองเล่นกันดูนะคะ ยังไงวันสุดท้าย เดี๋ยวเราจะ อาจจะมี ถ้ามันตรงกับวันเสาร์เราไม่แน่ใจเป็นมันตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงกับวันเสาร์เดี๋ยวไลฟ์เลย แต่ถ้าหากว่าไม่ตรงกันก็เดี๋ยวอัดคลิปวิธีการตีจัดอันดับของวันสุดท้ายให้นะคะ ว่าเราใช้ทีมไหน เพราะว่าส่วนตัวใจเลยอะอยากไป ติดอันดับ 20 เพื่อได้กรอบเฟรมอันนี้มาอยากได้มาก ถ้าไปไม่ถึงจริงก็โปงแหละ แต่ถ้าไปถึงได้ก็อยากไป คือถ้า เรื่องของการซื้อของอะแวะหน่อย เรื่องการซื้อของนะคะ ก็จะซื้อ 219 แน่นอนซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องเก็บตั๋วม่วงนะ ส่วนตัวเป็นคนซื้ออยู่แล้ว 19 บาทก็ซื้อแน่นอนซื้อทุกวันนะคะ ก็จะได้ค่าพลังตรงนี้ด้วย 2 อันนี้ถ้าซื้อแล้ววันสุดท้ายเนี่ย damage มันใกล้จะแบบถึงอันดับ 20 อะ เราอาจจะมาซื้ออันนี้เพิ่ม เพื่อเก็บ buff ในวันสุดท้าย แล้วก็ไต่ไปให้ถึงในอันดับภายใน 20 ให้ได้นะ
海无边无际，不如我带你去转转。
ขออนุญาตเพิ่มเติมข้อมูลให้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเรื่องของกิจกรรมประจำวันตรงนี้เวลามันมีตู้ตัวละครใหม่เข้ามานะ อย่างอันเนี้ยหลายๆคนยังถามกันอยู่นะคะว่า 1. มัน rerun หรือเปล่า หมายถึงว่าของรางวัลตรงเนี้ยมันรีไหม เพราะว่า คนน่ะจะชอบไปสับสนกับกิจกรรมไอเหรียญกลมสีรุ้งอะที่เป็นกิจกายแท้ ไออันนั้นน่ะมันจะรี แต่อันเนี้ยไม่รีใจร่มๆ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู อันเนี้ยคือกิจกรรมกายแท้ มันจะให้เหรียญกลมสีรุ้งมา เขาจะบอกเลยว่าต้องเปิด 15 ครั้งต่อวัน ต้องเปิด 30 ครั้งต่อวัน มันจะบอกต่อวัน แล้วมันก็จะมีการรีใหม่อีกในทุกๆวัน แต่กรณีนี้มันคือแก่นวิญญาณสีรุ้ง หรือแก่นวิญญาณสีแดง แก่นวิญญาณสีแดงบางคนอะบางเซิร์ฟอาจจะเป็นแก่นวิญญาณสีแดง แต่ของเราอะเป็นสีรุ้งแล้ว คราวนี้อีอันเนี้ยมันจะไม่รีนะคะ ไม่ได้รีต่อวันนะ เพราะเขาเขียนว่ามันได้แค่ 200 ครั้ง 120 ครั้ง แค่นี้ มันได้แค่นี้เลย มันไม่ได้บอกต่อวันนะทุกคน มันได้แค่นี้จ้า ฉะนั้นใครที่ไม่รีบ แนะนำถ้าไม่รีบและตั๋วไม่เยอะ หรือตั๋วมีพอประมาณ ให้รอเปิดวันสุดท้าย เผื่อกิจมันซ้อนกัน เราไม่รู้ เราไม่ว่าอะไรเกมทั้งนั้น เพราะเกมมันก็มีการตลาดของเขา แต่เราต้องป้องกันตัวเองทุกคน นั่นก็คือเรารอวันสุดท้าย เพราะเห็นเขาบอกกันว่าวันที่ 26 เนี่ย ตู้กายแท้จะเข้า เป็นกายแท้พี่เฉิน ฉะนั้นคิดในแง่แบบโลกสวย ก็คือมันอาจจะมาตอนกลางวัน ซึ่งปกติเกมก็อยู่ดีๆชอบโผล่มากลางวัน ชอบโผล่มาตอนบ่ายหรือตอนกลางคืนเที่ยงคืนอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถ้าหากว่าตู้กายแท้พี่เฉินเข้าทับซ้อนตู้เฉินรีรัน เราก็รีบไปเปิดตอนนั้นให้มันครบ 200 ก็ได้ มันก็จะไม่เสียอะไรเลย แบบไม่เสียฟรีอ่ะ ไม่ใช่แบบมานั่งบ่นกันทีหลังอีกอะไรอย่างเงี้ย ขอเตือนแล้วนะ <laughs> โอเค หวังว่าจะฟังท้ายคลิปกันนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะคะทุกคน แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย